สวัสดีครับ Merry Christmas มาพบกับพวกเราความรู้นอกห้องเรียนกับบรรยากาศหนาวๆ และการค้นคว้าครั้งใหม่ของพวกเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในปรากฏการณ์หนึ่ง ที่ต้องบอกว่าทั้งน่าทึ่ง แล้วก็ท้าทายความเข้าใจทางการแพทย์แบบสุดๆ เลยนะคะ
ครับ
ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ปรากฏการณ์ลาซารัสค่ะ
เป็นเรื่องที่ฟังแล้วเหมือนกับหลุดมาจากนิยายเลยนะครับ คือการที่หัวใจของคนไข้เนี่ยกลับมาเต้นได้เองอีกครั้ง
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่ทีมแพทย์พยายามกู้ชีพจนสุดความสามารถแล้ว แล้วก็ได้ประกาศว่าเสียชีวิตไปแล้วด้วย
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยครับ
เอาละค่ะ แค่ฟังชื่อก็รู้สึกแล้วว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ปรากฏการณ์ลาซารัส ชื่อนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะ ฟังดูเหมือนชื่อในตำนานอะไรแบบนั้นเลย
ก็มาจากเรื่องเล่าจริง ๆ ครับ มาจากเรื่องราวในพระคัมภีร์ใหม่ ที่พระเยซูทรงชุบชีวิตชายที่ชื่อลาซารัส
อ๋อ
ให้ฟื้นขึ้นมาจากความตายหลังจากเสียชีวิตไปแล้วตั้ง สี่ วัน แต่ว่าในทางการแพทย์เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงปาฏิหาริย์นะครับ
ค่ะ
ศัพท์เทคนิคจริง ๆ ของมันคือ Auto Resuscitation after failed ซี พี อาร์ ครับ
Auto Resuscitation ถ้าแปลตรงตัวก็คือ การฟื้นคืนชีพได้เองหลังการกู้ชีพที่ล้มเหลว
ถูกต้องครับ ซึ่งก็คือการที่ระบบไหลเวียนเลือด จู่ๆก็กลับมาทำงานได้เอง
ทั้งๆที่ไม่มีใครเข้าไปช่วยทำอะไรแล้ว
ใช่ครับ หลังจากที่แพทย์พยายามปั๊มหัวใจหรือ ซี พี อาร์ จนตัดสินใจว่าไม่ไหวแล้ว แล้วก็หยุดทุกอย่างไปแล้ว
โห
ปรากฏการณ์นี้ถูกบันทึกในวารสารการแพทย์ครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ แต่เพิ่งจะมาได้ชื่อเท่ๆว่า Lazarus Phenomenon เนี่ย ก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นี้เอง
แล้วมันเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนคะ
จากข้อมูลที่รวบรวมกันมานะครับ มีการตีพิมพ์เคสที่ยืนยันอย่างเป็นทางการทั่วโลกแค่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก เคสเท่านั้นเองครับ
โห น้อยมากจริง ๆ ถือว่าหายากแบบสุด ๆ ไปเลย
ครับ
แต่มันก็น่าขนลุกเหมือนกันนะคะ ที่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้ แถมยังเกิดได้ทั้งในและนอกโรงพยาบาลด้วย
ใช่ครับ ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มันเกิดได้กับคนทุกวัยเลย ตั้งแต่เด็กทารกอายุแค่ เก้า เดือน ไปจนถึงผู้สูงอายุเฉียดร้อยปีเลย
อะไรคือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
นั่นสิครับ ในเมื่อทีมแพทย์ทำทุกอย่างแล้ว แต่ไม่สำเร็จ แล้วอยู่ๆร่างกายมันสตาร์ตตัวเองติดขึ้นมาได้ยังไง วงการแพทย์เขามีคำอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ
คือปัจจุบันยังไม่มีคำตอบที่แบบฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่ามันซับซ้อนแล้วก็เกิดขึ้นน้อยมากจนศึกษายาก
อืม
แต่ก็มีทฤษฎีหลักๆ ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดอยู่ สาม ข้อ ที่พอจะอธิบายกลไกที่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาลองไขปริศนานี้ไปทีละข้อกันเลย ทฤษฎีแรกคืออะไรครับ
ทฤษฎีแรกและเป็นอันที่คนเชื่อกันมากที่สุดมีชื่อว่า Hyperinflation ค่ะ
Hyperinflation
แปลเป็นไทยก็คือ ภาวะปอดขยายตัวเกิน หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ ภาวะความดันในทรวงอกสูงเกินไปค่ะ
ความดันในทรวงอกสูง หมายความว่ายังไงครับ มันเกี่ยวข้องกับการปั๊มหัวใจยังไง
ลองนึกภาพตามนะคะ ระหว่างการทำ ซี พี อาร์ เนี่ย นอกจากจะกดหน้าอกแล้ว ก็จะมีการบีบลูกโป่งช่วยหายใจใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่ามีการช่วยหายใจที่มันเร็วและแรงเกินไป อากาศที่อัดเข้าไปในปอดมันจะระบายออกมาไม่ทัน
อ๋อ
มันเลยเกิดการสะสมของอากาศในปอดมากขึ้นเรื่อยๆ จนปอดขยายตัวผิดปกติ แล้วก็สร้างแรงดันมหาศาลขึ้นมาในช่องอกของเราค่ะ
เดี๋ยวสิครับ นี่ผมเข้าใจถูกไหมว่า การพยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่ด้วยการอัดอากาศเข้าไปเนี่ย กลับกลายเป็นตัวสร้างปัญหาซะเอง ฟังดูย้อนแย้งมากเลย
มันย้อนแย้งแต่ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะแรงดันที่สูงมากๆในช่องอก มันไปทำหน้าที่เหมือนการบีบหรือกดทับเส้นเลือดดำใหญ่ ที่ต้องนำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจ
เหมือนเราไปเหยียบสายยางไว้
ใช่เลยค่ะ เลือดเลยไหลกลับไปที่หัวใจได้ไม่ดีพอ ทีนี้พอทีมแพทย์ตัดสินใจหยุด ซี พี อาร์
ครับ
แรงกดหน้าอกหายไป การช่วยหายใจก็หยุดลง ความดันในช่องอกที่เคยสูงปรี๊ดก็ค่อยๆ ลดลง
อ๋อ เหมือนเรายกเท้าออกจากสายยาง เลือดที่เคยโดนกั้นไว้ก็เลยสามารถไหลกลับเข้าสู่หัวใจได้อีกครั้ง พอมันไหลกลับเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสม ในจังหวะที่พอดีมาก
หัวใจก็อาจจะถูกกระตุ้นให้กลับมาเต้นได้เอง เหมือนมีคนไปกดสวิตช์เปิดใหม่
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ
โหย น่าทึ่งมากครับ
นั่นคือหัวใจของทฤษฎี Hyperinflation เลยค่ะ ส่วนทฤษฎีที่ สอง ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เรียกว่าการออกฤทธิ์ล่าช้าของยาค่ะ
อันนี้พอจะเดาทางได้ หมายถึงยาที่ฉีดเข้าไปตอนกู้ชีพใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ยาหลักๆ ที่เราใช้กันในการกู้ชีพก็คืออะดรีนาลีน ซึ่งมีฤทธิ์กระตุ้นหัวใจโดยตรง
ครับ
แต่ในภาวะที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว ระบบไหลเวียนเลือดมันแทบจะไม่ทำงานเลย การฉีดยาเข้าไปในเส้นเลือด มันอาจจะไปไม่ถึงหัวใจในทันที
ยาอาจจะไปค้างค้างอยู่ตามหลอดเลือดส่วนอื่น
ใช่ค่ะ เหมือนส่งพัสดุไปแต่ถนนปิด การจราจรติดขัด พัสดุก็เลยไปไม่ถึงปลายทาง
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ แต่พอเราหยุด ซี พี อาร์ แรงกดทับต่างๆ มันหายไป เลือดอาจจะเริ่มไหลเวียนได้ดีขึ้นนิดหน่อย ซึ่งนิดหน่อยที่ว่านี่แหละค่ะที่อาจจะเพียงพอที่จะพายาที่คั่งค้างอยู่ให้เดินทางไปถึงหัวใจได้ในที่สุด
แล้วก็เริ่มออกฤทธิ์กระตุ้นให้หัวใจกลับมาเต้น หลังจากที่ทุกคนถอดใจไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แล้วทฤษฎีสุดท้ายล่ะครับ
ทฤษฎีสุดท้ายเป็นเหมือนการรวบรวมปัจจัยอื่น ๆ ที่แก้ไขได้ค่ะ คือบางครั้งคนไข้อาจจะอยู่ในภาวะบางอย่างที่ทำให้ร่างกายเหมือนกับปิดสวิตช์ตัวเองชั่วคราว จนเราตรวจไม่พบสัญญาณชีพ แล้วก็เข้าใจผิดว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ภาวะที่ว่านี่ เช่นอะไรบ้างครับ
ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำมาก หรือ hypothermia ค่ะ เช่นคนที่จมน้ำเย็นจัด
อ๋อ
ร่างกายจะลดการทำงานทุกอย่างลงเพื่อเอาตัวรอด หัวใจอาจจะเต้นช้าและเบามากๆจนเครื่องมือจับสัญญาณไม่ได้
ครับ
หรืออีกภาวะคือภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง hyperkalemia ซึ่งเป็นภาวะเกลือแร่ผิดปกติที่ไปรบกวนการทำงานของหัวใจอย่างรุนแรง แต่พอเวลาผ่านไป ร่างกายอาจจะปรับสมดุลได้เอง หรือปัจจัยที่ก่อกวนมันหายไป ร่างกายก็อาจจะฟื้นกลับมาทำงานได้เองอีกครั้งค่ะ
ฟังทฤษฎีทั้ง สาม ข้อแล้ว พอจะเห็นภาพเลยครับว่า มันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือกลไกทางชีววิทยาที่ซับซ้อนและเกิดขึ้นได้ยากมากๆ ทีนี้ ทฤษฎีก็ส่วนหนึ่ง ผมอยากรู้ว่าในเคสที่เกิดขึ้นจริง ผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างครับ มันจบลงแบบ happy ending เหมือนในหนังหรือเปล่า
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะความจริงมันซับซ้อนกว่าในหนังเยอะเลย ผลลัพธ์ของแต่ละเคสมันแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยค่ะ มีทั้งเรื่องที่น่าเศร้า และเรื่องที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง
งั้นเรามาเริ่มจากด้านที่น่าเศร้าก่อนแล้วกันครับ
ได้ค่ะ มีการศึกษาชิ้นหนึ่งในประเทศฟินแลนด์ เขาสำรวจข้อมูลผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นนอกโรงพยาบาลไปกว่า หนึ่งพันสามร้อย ราย
ครับ
แล้วก็พบเคสที่เข้าข่ายปรากฏการณ์ลาซารัสถึง ห้า ครั้ง แต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือ ในทั้ง ห้า เคสนั้น ผู้ป่วยกลับมามีสัญญาณชีพแค่ชั่วครู่
แค่แป๊บเดียวเหรอครับ
ค่ะ ไม่กี่นาทีเท่านั้น ก่อนที่หัวใจจะหยุดเต้นอีกครั้งและเสียชีวิตลงในที่สุด มันเหมือนเป็นแค่แสงสุดท้ายที่วาบขึ้นมา แล้วก็ดับไป
แค่มีความหวังขึ้นมาแวบเดียวแล้วก็หายไป คงเป็นอะไรที่บีบคั้นหัวใจครอบครัวมากนะครับ
ใช่ค่ะ หรืออีกเคสหนึ่งที่ค่อนข้างดัง มาจากโรงพยาบาลในโปรตุเกส เป็นผู้ป่วยชายอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ทีมแพทย์พยายามทำ ซี พี อาร์ อยู่นานถึง ยี่สิบ นาที แต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบสนองเลย
ครับ
สุดท้ายจึงประกาศการเสียชีวิต แต่เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แค่หนึ่งนาทีหลังจากนั้น พยาบาลที่กำลังเก็บของอยู่สังเกตเห็นว่าเครื่องมอนิเตอร์จับสัญญาณชีพได้อีกครั้ง หัวใจของเขากลับมาเต้นเอง
เหลือเชื่อ แล้วสุดท้ายเขาเป็นอย่างไรบ้างครับ
แม้ว่าร่างกายของเขาจะฟื้นตัวนะคะ ระบบต่างๆ กลับมาทำงาน แต่สมองของเขาได้รับความเสียหายจากการขาดออกซิเจนนานเกินไป
อืม
ทำให้เขาไม่สามารถกลับมามีสติรับรู้ได้เต็มที่เหมือนเดิม และสุดท้ายก็เสียชีวิตในอีกไม่กี่วันต่อมาค่ะ เคสเนี้ยแสดงให้เห็นภาพที่น่าเศร้าอีกด้านหนึ่งเลย คือมันไม่ใช่แค่การกลับมาของหัวใจ แต่คำถามคือ แล้วคนคนเดิมได้กลับมาด้วยหรือเปล่า
นั่นสินะครับ การรอดชีวิตแบบที่สมองไม่กลับมาทำงานเหมือนเดิม มันอาจจะเจ็บปวดยิ่งกว่าสำหรับคนรอบข้าง แต่ในความมืดมนนี้ มันพอจะมีเคสที่เป็นแสงสว่างแห่งความหวังบ้างไหมครับ
มีค่ะ และเคสเหล่านี้แหละค่ะที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้ยังคงเป็นที่สนใจของวงการแพทย์ มีรายงานผู้ป่วยรายหนึ่งที่ไม่เปิดเผยรายละเอียดมากนัก แต่ยืนยันว่าหลังจากเกิดปรากฏการณ์ลาซารัส หัวใจกลับมาเต้น และร่างกายค่อยๆ ฟื้นตัวจนกลับมาเป็นปกติได้อย่างสมบูรณ์
กลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่พบความบกพร่องทางระบบประสาทใด ๆ เลย กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมทุกอย่าง
โอ้โห
ซึ่งมันเป็นเครื่องยืนยันว่าการฟื้นตัวเต็มรูปแบบนั้นเป็นไปได้แม้โอกาสจะน้อยมากก็ตาม มันคือเคสที่คอยย้ำเตือนวงการแพทย์ว่าเราอาจจะยังไม่เข้าใจขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ดีพอ
พอได้ฟังเรื่องราวของเคสต่างๆ แล้วผมเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงได้สั่นสะเทือนวงการแพทย์ขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น แต่มันส่งผลกระทบในวงกว้างมากๆ โดยเฉพาะกับรากฐานของการทำงานและเรื่องจริยธรรมเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดและถูกกระทบโดยตรงเลยก็คือ การวินิจฉัยความตาย
ครับ
ลองคิดดูสิคะว่าในฐานะแพทย์ คุณจะมั่นใจได้อย่างไรร้อยเปอร์เซนต์ว่าจะประกาศการเสียชีวิตตอนไหน ในเมื่อมันยังมีโอกาส แม้จะแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่หัวใจจะกลับมาเต้นเองได้
เป็นคำถามที่น่าหนักใจแทนเลยนะครับ เพราะการประกาศการเสียชีวิตมันเป็นจุดที่สิ้นสุดทุกอย่าง ทั้งในทางการแพทย์และสำหรับครอบครัว ถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมามันเป็นเรื่องใหญ่มาก
และนี่ก็คือที่มาของแนวปฏิบัติที่เปลี่ยนแปลงไปในหลายประเทศค่ะ ปัจจุบันมีคำแนะนำที่ชัดเจนว่า หลังจากที่ทีมแพทย์ตัดสินใจหยุดการกู้ชีพแล้ว ให้เฝ้าสังเกตการผู้ป่วยต่อไปอีกอย่างน้อย สิบ นาที
รออีก สิบ นาที
ใช่ค่ะ โดยต่อเครื่องมอนิเตอร์เอาไว้ตลอดเพื่อให้แน่ใจจริง ๆ ว่าจะไม่มีสัญญาณชีพใด ๆ กลับคืนมาอีก ก่อนที่จะประกาศการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการ
การรอ สิบ นาที มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยนะครับว่า ก่อนที่จะมีแนวปฏิบัตินี้ มันอาจจะมีกี่เคสที่การประกาศนั้นเกิดขึ้นเร็วเกินไปแค่ไม่กี่นาที เป็นความคิดที่น่าขนลุกเหมือนกันนะ
นอกจากนี้มันยังส่งผลต่อแนวทางการทำ ซี พี อาร์ ด้วยค่ะ จากทฤษฎี Hyperinflation ที่เราคุยกันไปตอนแรกทำให้แพทย์ต้องกลับมาใส่ใจเรื่องการช่วยหายใจมากขึ้น ว่าจะต้องไม่เร็วและแรงเกินไป
เพื่อลดความเสี่ยง
ใช่ค่ะ และยังมีข้อเสนอแนะให้พยายามกู้ชีพผู้ป่วยบางประเภทนานขึ้น อย่างน้อย ยี่สิบ นาที เพราะเราได้เรียนรู้จากปรากฏการณ์นี้ว่าบางที ร่างกายอาจจะแค่ต้องการเวลาเพิ่มอีกนิดหน่อย
และมันก็ไม่ได้จบแค่ในห้องฉุกเฉินใช่ไหมครับ ผมว่ามันต้องมีประเด็นที่ซับซ้อนกว่านั้นตามมาอีกแน่ โดยเฉพาะเรื่องกฎหมายและจริยธรรม
แน่นอนค่ะ ลองนึกถึงเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างการบริจาคอวัยวะดูสิคะ
โอ้โห จริงด้วย
ซึ่งเป็นกระบวนการที่ทุกวินาทีมีค่า การตัดสินใจว่าจะเริ่มกระบวนการนำอวัยวะไปปลูกถ่ายให้ผู้ป่วยที่รออยู่จะทำได้อย่างไร ถ้ามันยังมีความเป็นไปได้ที่เจ้าของร่างจะฟื้นคืนชีพ
มันเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับทีมแพทย์และครอบครัวอย่างยิ่งเลยนะครับ
จริงค่ะ ด้านหนึ่งคือความหวังที่ริบหรี่ของผู้ป่วยตรงหน้า อีกด้านหนึ่งคือชีวิตของผู้ป่วยอีกหลายคนที่รอคอยอวัยวะอยู่ เป็นการตัดสินใจที่หนักหน่วงมาก
แล้วความรู้สึกของครอบครัวล่ะครับ ผมว่านั่นก็เป็นอีกประเด็นที่ใหญ่มาก
ใช่เลยค่ะ การให้ความหวังที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ หรือการสร้างความสับสนกับญาติที่กำลังโศกเศร้าอยู่แล้ว เป็นเรื่องที่ต้องระวังอย่างมาก ยังไม่นับรวมความกดดันที่แพทย์ต้องเจออีกนะคะ
ครับ
มีการพูดคุยกันในวงการว่า แพทย์บางคนอาจจะเคยเจอเคสแบบนี้ แต่ลังเลที่จะรายงาน เพราะกลัวว่าจะถูกฟ้องร้องหรือถูกวิจารณ์ว่าวินิจฉัยผิดพลาด ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้จำนวนเคสที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ น้อยกว่าที่เกิดขึ้นจริงก็ได้ค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้วสรุปได้ว่าปรากฏการณ์ลาซารัส ไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติเลยนะครับ แต่มันคือปรากฏการณ์ทางชีววิทยาที่หายาก และเต็มไปด้วยปริศนา ซึ่งทำให้เราได้เห็นว่า เส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความตายที่เราเคยคิดว่ามันชัดเจน จริง ๆ แล้วมันอาจจะบางกว่าที่เราเคยเข้าใจมาตลอด
ใช่ค่ะ มันคือการที่ระบบไหลเวียนเลือดกลับมาทำงานได้เองอีกครั้ง หลังจากที่การช่วยเหลือทุกอย่างสิ้นสุดลงแล้ว โดยมีกลไกทางร่างกายที่พอจะอธิบายได้ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของแรงดันในทรวงอก หรือการออกฤทธิ์ที่ล่าช้าของยา และปรากฏการณ์ที่หาได้ยากนี้ ก็ได้ทิ้งโจทย์ใหญ่เอาไว้กับทั้งวงการแพทย์ จริยธรรมและกฎหมาย ที่จะต้องกลับไปขบคิดและหาคำตอบกันอย่างรอบด้านต่อไป
ปรากฏการณ์นี้ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองจริง ๆ นะครับว่า แล้วเส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่าง การตายทางคลินิก ซึ่งคือภาวะที่หัวใจหยุดเต้น กับการตายที่ไม่อาจหวนคืน นั้น มันอยู่ตรงไหนกันแน่
และในโลกที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปไม่หยุด เราสามารถยื้อชีวิตคนได้นานขึ้นเรื่อยๆ นิยามของคำว่าจุดสิ้นสุดของชีวิต จะเปลี่ยนแปลงไปจากวันนี้อีกมากน้อยแค่ไหนในอนาคตคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ